ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้ว
เพราะจะรอ
ถ้าใครอยากได้สนใจ
คนที่มีหัวใจคล้ายกัน
เก็บไว้พกติดตัวก็เจริญพรเชิญได้เลย
จะรัก
เชิญไปเช่าวัตถุมงคลเพื่อนำรายได้ไปดูแล
จนกว่าวัน นั้น บอกตัวเอง
รักษาโบราณสถานที่สำคัญ
อย่างไรใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ
ของประเทศไทย ไว้ได้เลย ที่ศูนย์วัตถุมงคล
จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจ
อรุณศาลาอรุณนาราภิรมย์ นะครับเข้าใจว่า
เชื่อในความรักต่อให้นานเท่า
พระ ดูแลก็ยังเปิดอยู่ ยังเปิดให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่สนใจเข้าไปและเข้าไปดูเข้าไปเช่าเข้าไปหาเก็บไว้ติดตัวดู
สักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ
เมื่อเช่ามาแล้วก็นำไปอธิษฐานต่อหน้า
จะรอวันได้พบเธอ
องค์พญายักษ์พระแจ้งองค์จริง
และฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรัก
ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถว่า ขอนำรูปหล่อจำลององค์นี้เหรียญนี้นำกลับไปพกติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเถิด
ต่อให้นานเท่าไหร
ขอท่านจงปกปักรักษาคุ้มครองด้วยเถิด เพราะฉะนั้นสำคัญวันนี้ได้ศึกษา